ถึงเวลาแล้วครับ จริงๆแล้วถึงเวลาตั้งนานแล้วล่ะครับ แต่ว่าผมยังไม่มีเวลาว่าง ผมเพิ่งจะมีเวลาว่างก็ตอนนี้นี่เอง จริงๆแล้วเราดำนาประมาณ 2-3 วันผ่านไป เราก็มาหว่านปุ๋ยเพื่อที่จะให้มันติดราก หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าปุ๋ยล่อราก แต่การหว่านปุ๋ยในวันนี้ไม่ใช่ปุ๋ยล่อรากแล้วล่ะครับ เพราะว่ามันผ่านไปตั้ง 2 อาทิตย์แล้วหลังจากที่ผมดำนาเสร็จ ซึ่งตอนนี้ต้นข้าวก็โตเขียวขจี จึงไม่ได้เรียกว่าการหว่านปุ๋ยล่อราก จะเรียกว่าปุ๋ยล่ออะไรก็ช่างเถอะ แต่ว่าวันนี้ผมว่างก็เลยมาหว่านปุ๋ยก็แล้วกัน หว่านหมดไปถังแรกเกิดปัญหาครับ ก็เพราะถังไอ้ที่ผมใช้ใส่ปุ๋ยเนี่ยมันมีขอบ ขอบที่ว่าเนี่ยมันหนาแล้วก็มันแทงที่สีข้างของผมทำให้เจ็บตรงที่สีข้าง ถามว่าเอ้าแล้วทำไมผมใช้ถังที่มีขอบล่ะ อยากจะบอกว่าและนี่คือสภาพของถังที่ผมใช้ทุกๆปีครับ มันกรอบผมใช้มาแล้ว 2-3 ปี ถังแบบนี้มันไม่มีขอบ แต่ว่าวันนี้ผมหาไม่ทันจริงๆ ผมเลยเข้าไปที่ห้องน้ำแล้วก็เอาถังนี้มาครับ เป็นถังน้ำในห้องน้ำมันจึงมีขอบ ดังนั้น ผมจึงแก้ปัญหาด้วยการยกก้นด้วยมือข้างหนึ่งอีกมือข้างหนึ่งก็หว่านปุ๋ย อาจจะทุลักทุเลหน่อย แต่ว่าก็พอที่จะแก้ปัญหาไปได้บ้าง วันนี้ผมเตรียมปุ๋ยมาทั้งหมด 6 กระสอบครับ เพราะที่นาแปลงนี้ประมาณ 4 ไร่กว่าๆถามว่าทำไมผมใช้ปุ๋ยมูลจิ้งหรีด ผมไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ผมแอนตี้เคมีใช่ไหม จริงๆ แล้วผมไม่ได้แอนตี้ปุ๋ยเคมีนะครับ มันแพงเกินไป ผมก็เลยไม่ใช้ ผมมีอะไรผมก็ใช้อันนั้นแหละ ที่นาตรงนี้เป็นนาลุ่มครับ น้ำลึกแล้วก็ขี้โคลนขี้ตมเนี่ยก็ลึกด้วยจำเข่าเลยครับ เวลาเดินในการหว่านปุ๋ยเนี่ยเราจะต้องเดินด้วยความระมัดระวังไม่เช่นนั้น เราอาจจะเสียหลักหกล้มได้ง่ายๆ หว่านไปด้วยพักไปด้วย ผมสังเกตเห็นเม็ดฝนกำลังปอกแป๊กปอกแป๊กตกลงมาครับ ดังนั้นผมจึงรีบหว่าน เพราะว่าดูบรรยากาศท้องฟ้าแบบนี้ครับ อีกไม่นานฝนคงจะตก ต้องรีบหว่านแล้วครับ เนื่องจากปุ๋ยมูลจิ้งหรีดที่ผมหว่านเนี่ยมันเป็นแบบแห้งแล้วก็มันเป็นผงด้วย ผมจะต้องอยู่เหนือลม ถ้าผมอยู่ใต้ลมเนี่ยโอ้โหฝุ่นคลุ้งเข้าเต็มจมูกผมเลย ผมป้องกันเต็มที่ครับ ผมใส่แมสปิดจมูก แล้วก็ผ้าโพกหัวอีกรอบหนึ่ง ระบบการหายใจจึงไม่สะดวก ดังนั้นผมจึงหว่านไม่ค่อยที่จะเร็วเท่าไหร่ และน้ำตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะลึกโคลนตมก็ลึกด้วย เป็นการยากลำบากในการเดินที่จะหว่านไปครับ เรียกได้ว่าตกอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะยากและก็ลำบากพอสมควร 2 ไร่แรกก็ยังพอโอเคอยู่ครับ เพราะว่ามันเป็นแค่โคลนตมแล้วก็น้ำเฉอะแฉะนิดหน่อยเท่านั้นเอง ยังเดินได้สะดวกอยู่ แต่พอช่วงสุดท้าย 2 ไร่หลังมาเนี่ยสิครับ น้ำลึกแล้วก็โคลนก็ลึกด้วยเดินยากแล้วก็ลำบาก ผมเหนื่อยด้วย เพราะว่ามันเป็นช่วงท้าย และแล้วความมุ่งมั่นของผมก็ประสบผลสำเร็จ ผมหว่านปุ๋ยเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ